วานนี้ไปทำงานล่ามมานะคะ มีประโยคนึงน่าสนใจอยากเอามาฝากทุกคนนะคะ เอาไปใช้ได้เลยนะคะคำนี้ก่อนอื่นกด save ไว้ก่อนเลยนะคะ จะได้ไม่ลืมกันนะคะ ประโยคนี้คือ Du må ikke ta sorgene på forskudd นะคะ ประโยคนี้ก็แปลว่า อย่าเพิ่งไปคิดลบ อย่าเพิ่งไปคิดในแง่ร้ายเลย มันอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ อย่างที่แบบเราแบบ คิดไว้อะไรเงี้ย ยกตัวอย่างอย่างเช่น สมมติว่าแฟนเราจะกลับบ้านอะไรเงี้ยจากโรงพยาบาล โอ้แล้วฉันจะดูแลเขาได้เหรออะไรเงี้ย จะมีคนไข้เอ่อเรียกเลยนะ พยาบาลเยี่ยมบ้านมาดูเขาไหมอะไรเงี้ย แล้วถ้าเกิดว่าเขาล้มขึ้นมาทำยังไงอะไรเงี้ยฉันจะทำยังไง ก็คืออย่าเพิ่งไปคิดลบค่ะ มันอาจจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะในสถานการณ์ไหนก็แล้วแต่ คืออย่าเพิ่งไปคิดล่วงหน้าว่า โอ้ มันจะต้องแย่ มันจะต้องเลวร้ายแน่ๆ จริงๆแล้วมันอาจจะไม่เกิดอะไรขึ้น หรือว่ามันอาจจะเกิด มันอาจจะกลับกลายเป็นเรื่องดีก็ได้ Du må ikke ta sorgene på forskudd ค่ะ